สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งนะ วันนี้เราอยู่กับเกม Lost in Play นะครับ สำหรับ part นี้ก็เป็น part 2นะครับ ต่อจาก live stream ครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งนี้มาในรูปแบบคลิป ก็ Lost in Play เนี่ยก็เป็นเกมแนว Puzzle นะครับ กับ 2 พี่น้อง พี่สาวและน้องชาย คิดว่างั้นนะครับ ที่ผจญไปในอีกโลกมิติหนึ่งเนาะ ก็กำลังหาทางกลับบ้านกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรื่องถัดไปจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยนะ ก็ต่อจาก part ที่แล้วเนาะ ก็เราได้เรือดำน้ำมานะครับ ต้องไปช่วยน้องชายถูกปลายักษ์กินนะฮะ โอ้ เจอปลาแก่ หลับอยู่ครับ
Hamichika mamanina.
ต้องใช้โทรโข่งเหรอ คุยได้ไหม ไม่ยอมให้จับนะครับ ได้เป็นจุกไม้คอก ไม้คอกอุดเหรอ แล้วยังไงต่ออะ โอเค ไอตัวนี้น่าจะเอาไปล่อหอยข้างล่างหรือเปล่า เอามาติดไฟตรงนี้หรือเปล่า ผมคิดว่านะ คุณหอยหลบไม่ได้ครับ จับมา เฮ้ย หอยนี่มันเป็นโทรโข่งได้ปะ น่าจะได้ ขอความช่วยเหลือหน่อย
Hamini flasha.
Hamani kubriga flasha.
บอกว่าขอแสงไฟตรงนั้นได้ไหมนะ ต้องแก้ puzzle ให้ถูก 6 ครั้งนะครับ นี่น่าจะเรียงเป็นเลขนะ 5ยังไงนะ อันนี้ยากจังครับ เอ้ย นี่ผมว่าน่าจะอันนี้ เหมือนวงสีขาวเนี่ยมันจะค่อยๆเล็กลง นะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เนี่ย เล็กลง แล้วก็ เล็กลงไปอีก ต้องอันนี้ก่อนปะ อือฮะ แล้วก็อันนี้เล็กสุด เดาล้วนๆ ได้ <laughs> โอ้ย ที่มันมิติสัมพันธ์หรือเปล่า อือหือ แล้วมันไม่ใช่แบบ1 2 3 4ด้วยไง มันเชื่อมโยงกันแบบ เชื่อมโยงกันในลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะฮะ คือเงื่อนไขมันให้เรามาน้อยมากอะต้องเดาครับ 1 2อ่ะ อย่างนี้ป่ะ อันนี้2อันนี้3มีเขาไหม มีเขาไหมทุกคน ผมว่ามีเขาอยู่นะ2อ้าว นี่3เส้นตัดกันอือฮะ ทีนี้เนี่ย อย่างนี้ป่ะ เนี่ย 1กับ3บวกกันได้2 4กับ6บวกกันได้ช่องที่5เอ้ย ผมว่ามีเขานะ 7บวก9กลายเป็นช่องที่8มาว่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห เล่นสูตรสมมาตรกระจกสะท้อนไว้ก่อน สมมาตรเหมือนกระจกเงา ผ่านแล้วเหรอ
Chalalanose glaliglako.
เอ้ย ฉลาดใช้ได้นี่ เอาไป ได้หนวดส่องแสงมาอันหนึ่งนะครับ ปลดล็อก Achievement Brain Jello แล้วได้นี่มาเอาไปทำอะไรได้วะ เอาไว้ให้คุณปาเหรอ เอาไหม อือฮะ น้องชายเราเอาอันนี้ไปทำอะไรได้ครับ อ๋อ
Schwanziluki hele.
อยากได้ไม้กวาด แต่เรามีไอ้นี่ไง เอาไปเคลียร์
Eh.
ให้ไอฮะ เออ บ้วนออกมา เออ บ้วนคุณลุงออกมาด้วย เก่งมาก ไปกันต่อครับ กลับบ้านกัน เนี่ยเส้นทางดูราบรื่นแปลกๆไม่ราบรื่นแล้วแหละ โอ้ ไกลมากนะขอบตาดำกันหมดแล้วจะถึงไหมเนี่ย แย่แล้ว คุณลุง อุตส่าห์ช่วยนะโดนเด็กอยู่ดีนะ ชะตากรรมให้ต้องไปอยู่ในท้องปลานะฮะ ดูทีวีกินป๊อปคอร์นในท้องปลากัน ไปแล้วนะ โอ้โห
Ooh. Ha. Mm.
นี่คือป้ายบอกทางเหรอเนี่ย บ้านฮะอยู่ไกลไปอีกประมาณ 50,000 ล้านเหรอ
Cheku parioilekun.
ห้าโอ้โห โอ้โห กิโลเมตร ใช่โหมันไกลมากเลยนะนี่เราอยู่ ดวงจันทร์หรือเปล่าเนี่ย เอ้าไม่รู้แหละ
Hehe.
เอ้าคุณลุง
Bana kuchileki.
Axiola boheya. Urimagam aloyonoto hoi. Reuchala, reuchelo. Alon gancha huizen belo. Bela. Chakapuna, chakapuna le kuchile kilulezen.
หืม หมายความว่าไงคือถ้า
Huleinoshatz.
แสงพระจันทร์หมด
Ekleinam ya loinatzik.
Haha.
เราจะไม่มีทางกลับบ้านไปได้ปะ
Mm. Oh. Hmm.
เหมือนว่าประตูทางเข้ามันจะพังครับ
Hehe.
เราต้องรีบแล้วครับ ตอนนี้เราขึ้นฝั่งมาแล้วผ่านป่าไอติม แล้วก็เหมือนเจอหุ่นยนต์อะไรสักอย่างนะ
Ah. <laughs>
พี่น้องคู่นี้ยังหัวเราะกันได้อยู่อีก
Oik bana hoilekun.
เห็นบ้านพวกเราไหม
Oh,
โอ้
de mode de bojeva, de bohe.
โอ้โห โอ้โห ไม่ไกลมาก อีกประมาณ4แมป
Andimaine peroinei.
ใช้อะไรใช้รถยนต์เหรอ นาหนี
Namune, Nabadune, Rago. He.
เอาชิ้นส่วนพวกนี้มา
Dragonelle.
เดี๋ยวประกอบให้ใหม่
Bana kuchileki.
Kachuachi kulukurun.
อ่าฮะอ่ะเราก็ต้องไปหาชิ้นส่วนแล้วดิ
Pronti raben.
อ่า ไปก็ได้